สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฟื้นยิ้มฟื้นยิ้มจังน้อย โอ้ย ใจว่าสบายกับฟื้นยิ้มค่ะ เนาะมาอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมแล้วเป็นที่ซื่นอกซื่นใจเจ๊แดงได้เว้าจากับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าผู้อยู่ทางบ้านก็สิรำคาญก็มีถ้าบ่เว้าก็บ่ได้ ถ้าบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำ คำสุภาษิตพังเพยที่เพิ่นว่า อันเว้าคันบ่เว้าก็บ่รู้นะคะถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ ใจเย็นแน่จักหน่อยท่านพ่อบ้านเนาะส่วนมากจะเป็นท่านพ่อบ้านผู้ชายเนาะ จะขี้รำคาญจะขี้หงุดหงิดจะ สมาธิสั้นเนาะ เขาเอิ้นสมาธิสั้น บ่อยากจะทนฟังอีหยังบ่อยากจะทนดูหน้าเจ๊แดงบ่อยากได้ฟังคำเว้าเจ๊แดง ก็จะเบิ่งตัวเนาะกดผ่านตัว อย่าเบิ่งตัวเลขนี่ล่ะติ จะเบิ่งตัวเลขก็ถึงเวลาก็สิให้เบิ่งเขาเจ้าก็บ่ได้เข้ามาปุ๊บได้เบิ่งทันทีเด้อค่ะนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมากก่อนสิเว้ามากไปกว่านี้ครีมลดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทหนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเนาะ หนึ่งชุดเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย บาท สบู่สีขาวก็ได้ค่ะสบู่สีขาวก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทห้าสิบ ชุดห้าสิบท่านแรกเท่านั้นนะคะห้าสิบท่านแรกเท่านั้นนะคะ ห้าสิบท่านแรกเท่านั้นลดแน่โอกาสบ่ถือเลข ท่านบ่ถือเจ๊แดงก็บ่ถือเนาะ ลดให้ซื่อๆนี่ล่ะ จะได้มีเงินมาซื้อเลขแน่เออบ่แม่นดอกค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็บ่ถือเลขถือเนาะก็ถือโอกาสลดให้ ลดราคาป๊าดตั้งไปตั้งร้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะส่งตรงถึงบ้านท่านเลยแค่เสี่ยม ก็ลดราคาคู่จัดคู่อยู่ที่เก้าร้อยงวดใดถือเลขหลายๆเจ๊แดงจะขึ้นเนาะค่ะงวดใดบ่ถือเลขเจ๊แดงจะลดนะคะไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะบัดนี้ นี่คือชุดเก่าค่ะเลขสี่ทิศเจ๊แดงเขาว่า บ่มีจักโตบนนั่นนะ โอ้ยหกสองยังก็เก้าหกสอง ข้างล่างเด็กข้างล่างมีบ่ออกหยังศูนย์ศูนย์ก็บ่มีจักโตเนาะเงิดหลายบ่มีเจ้าใดถูกค่ะกันบ่แม่นนั่นเซียนนั่น อาจารย์อะไรไหมถูกบ่ สร้างคอมแม่นะเดี๋ยวจะเบิ่งอีกที่นึงค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือสูตรดับแม่สาว โอ้ยสามหกหกสาม เนี่ยมันก็ออกหกสองซะ กับ ข้างล่างมิตรเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันก็ออกศูนย์ศูนย์นี่คือดับอยู่นะคะดับทุกงวดดับอยู่เจ๊แดงยังรอบสุดท้ายยังเป็นร้อยซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่ลืมค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนะแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้เด้อก่อนสิซื้อตัวใดก่อนสิซื้อลอตเตอรี่ก็เบิ่งซะก่อนเนี่ยนี่ เนาะ ห้าเก้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าสองสองห้าหนึ่งหกหกหนึ่ง งวดที่แล้วงวดที่แล้วลืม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 งวดที่แล้วเห็นปะหกสองกระดับ หกสามกระดับหกสองไม่ได้ดับเด้หกหนึ่งแต่หกสามซื่อๆเนาะนี่คือดับอยู่ค่ะงวดนี้มาเบิ่ง ค่ะงวดนี้มาดู สั่งซื้อบำรุงสายตาฟ้าฟางตาแห้งตาน้ำตาไหลตาแฉะก็ได้ค่ะหน้าตาแห้งก็กินดีค่ะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ มันอยู่ไก่โพดบอ เดี๋ยวเจ๊แดงให้แคปหน้าจอก่อนค่ะให้เพิ่นแคปซะก่อนเดี๋ยวเจ๊แดงสิยับมาใกล้ๆดอก ผู้เพิ่นแคปเป็นเนาะ เอาเลขสี่ที่เจ๊แดงงวดนี้ได้แค่สี่กับห้าเจ็ดกับแปด เจ็ดแปดแปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดห้าเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเอามาเป็นแนวทางเบิ่งว่าสูตรบ่เข้าสูตรมันเข้ามันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างโอ้ยเนาะ งวดบ่เข้าก็บ่เข้าเขาเจ้าว่าเขา ล็อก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 ว่าซั่นเนี่ยโอ้ เนาะงวดนี่ก็ข้างล่างเอ้าลืมเขียนข้างล่างลืมเขียนข้างบน บน บนอันนี้ล่าง นะ จับคู่บ่จับแปดห้าเพราะอะไรเพราะดับ แปดห้าห้าแปดนะงวดนั้นแปดห้าห้าแปดกระดังเด้ เพิ่นว่ากันซื้ออยู่บอกว่าอย่าซื้องวดก่อนนะ อันนั้นแปดกับดังแปดกับศูนย์นะเพิ่นซื้อเพิ่นกระดับแปดห้าข้างล่างเนาะ เออก็บ่เข้าเด้อล่ะ นะคะ วันนี้แคปตัวดับไว้ก่อนค่ะเอาดับบนดับบน เอาคือว่าดับบน ลืมอีกแล้วหลายเที่ยแล้ว ดับ บน ดับล่าง อันนี้ดับล่างเนาะ ดับล่าง ผู้แคปไปก็สิลืมซะละว่าจักบนจักล่างมันสิว่าเนาะ เอาแคปไปค่ะแคป จับคู่เจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดห้าบ่จับแปดห้าเพราะว่าดับบนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็สองสามห้าหกจับคู่หาสองหาสามหาหกบ่จับคู่หกสอง เพราะว่าออกไปแล้วอ๋อออกบนเนาะ จับได้นี่นะเพราะว่ามันบ่ดับเนาะ สิจับคู่หกสามนี่มันก็ดับต้องหกสองเนาะค่ะนะมันมันมันออกได้เบิดละค่ะท่านผู้ชมเนาะ หกสองเนาะ ออกได้เบิดซุมื้อนี้มักตัวใดใส่มักมักก็บ่ใส่ตามดวงวาสนา ปู่นั่นนะค่ะท่านผู้ชมเอา สิเว้าให้ฟัง ปู่ไล่มาหาเจ๊แดง เนาะค่ะ ปู่ธุดงค์ ปู่ธุดงค์แม่ไล่มาหาเจ๊แดงแม่ แม่ สิเอาให้เบิ่ง หกสอง จะเอาให้เบิ่ง ท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขดับไปก่อนแคปหน้าจอไปก่อนเด้อ อืม เพิ่นไล่มาให้เจ๊แดงแหม สามชุดหนึ่งว่าสิเฮ็ดลงคลิปพร้อมกันนี่นี่นี่หาเจอแล้ว นี่นะ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เจ๊แดงโดนแล้วเด้ บ่ได้ส่งมาให้เจ๊แดงเป็นปีกว่าสองปีแล้วเด้เจ๊แดงบ่ได้ไปเอาแต่ งวดนี้เจ๊แดงก็บ่ได้ ทักทายหยังเพิ่นเด้เพิ่นส่งมาให้หกสองเจ็ดสามอุ้ยดีใจเลขเพิ่นตรงเข้าเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าตั้ง สามสี่ งวดบางครั้งนะ งวดนี้เพิ่นมั่นใจเพิ่นจึงเอามาให้เฮาสาธุค่ะปู่ บัดนี้เจ๊แดง ก็เลยแคปๆแล้วก็ส่งลงในกลุ่มกลุ่มกลุ่มบัดนี้เจ๊แดงสิ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งกล้อง บัดนี้เอ้าเอาอัน เอาเอามาเร็วมาไวลงนำเลขปู่ลงนำว่าซั่น บัดเฮ็ดแล้วเพิ่นเอาตั้งแต่มาเร็วลง มาเร็วสามมาเร็วก็เลยลืม ลืมไปเลยค่ะลืมฮอดซื้อว่าสิส่งให้เจ้ามือพร้อมเด้ ว่าสิซื้อ ทีนี้ก็ว่าสิส่งให้เจ้ามือกันแล้วว่าสิให้ท่านผู้ชมทางนั่น แม่ อีหยังบัดเลขออกแล้วเพิ่นทักมาดิบัดนี้เพิ่นทักมาหมานบ่ซั่น ลืมเลยค่ะว่าจะออกคลิปโอ้ยเสียดาย เยอะค่ะปู่อีหยัง ที่จริงมัน เสียดายคัก ปู่อันสิวางสินะคอมพิวเตอร์มันพิมพ์ผิด เบิ่งดูปู่ธุดงค์ปู่อันวัดไผ่หวาน บัดนี้เจ๊แดงก็คุยกับเพิ่นเนาะ เพิ่นว่ารอบหน้าก็มีเพิ่นว่านั่นนะ เบิ่งเด้อ รอบหน้าก็มี เพิ่นบอกนะ อันนี้คือหวยต่างๆที่ลงในกลุ่มเนาะ บ่เข้าจักตัวค่ะท่านผู้ชมนี่มาไว้ มาวงในเออหกสองส่งมาล่าสุด รุ่นล็อกกัน รุ่นมาแล้วเด้อนี่กันยังสั่นได้ลงน้ำกันแล้ว อือสั่นได้ลงน้ำกันเป็นสี่ใบแล้ว ม้าวงในนี่แหมอรับแลนส่งมาเที่ยงบ่ายพอแห้งล่ะ เฮ้ย เนาะ เงือดไหล ค่ะ จนว่านั่นจังส่งเข้ามา แต่เลข เอา ศูนย์สามสามศูนย์ดับบนเก้าสี่สี่เก้าดับบนหกเจ็ดเจ็ดหกดับบนแปดห้าห้าแปดดับบนสองหนึ่งหกสองดับบนหนึ่งบัดนี้ดับล่างเด้อบัดนี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งดับล่างเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดดับล่าง สามหกหกสามดับล่างห้าสี่สี่ห้าดับล่างศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ดับล่างตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาสิบ่พอสิบงวดแล้วบ่บ่ถูกจักเที่ยเด้เดี๋ยวนะเพิ่นดับอยู่ตลอดเนาะ ดับบนคือบนดับล่างคือล่างก็บ่ทันเข้าจักเที่ยเด้ล่ะหรือมันบังเอิญบ่เข้าบ่ บังเอิญไม่เข้าหรือไง แล้วแต่ความสิบังเอิญหยังกระดอแต่เขาเจ้านี่สองสามงวดเข้าสองสามงวดเข้าดับเขาเจ้าก็ได้เนาะ อืม อันนี้ดับสิบชุดพุ่นเด้อบ่ได้ดับอันตัวเดียว เนาะดับสิบชุด ข้างล่างก็สิบข้างบนก็สิบ เอาประหยัดเงินเฮาเด้ล่ะแต่ว่ามันลืมข้าวนี่ล่ะมันฟ้าวนำเขาเจ้านี่แหล้วเขาเจ้ามาเจ็ดศูนย์เขาเจ้ามาเจ็ดศูนย์เนาะ เอ้ยไปหลงซื้อนำเขาเจ้าเบิด นั่นน่ะ เออไปหลงซื้อห้าสองบนล่างนำ เอ้ยเลขมาล่าสุดหกหนึ่งกับห้าสองก็สองตัวไปเอาบนบวกล่าง เออท่านที่จะเอาบนซื่อๆนะเพราะว่าหกหนึ่งหนึ่งหกห้าสองสองห้ามันดับล่างก็สิได้ประหยัดเงินโอ้ยแต่มันโง่จำไว้เด้อค่ะบัดนี้จำไว้ ก่อนสิซื้อตัวใดให้มาเบิ่งเลขดับก่อน เจ๊แดงก็ว่าเที่ยมันดับบ่อยู่ไปซั่นล่ะ ที่ไหนได้ดับอยู่เนาะค่ะเนาะ เอา ประหยัดเงินในกระเป๋าไปให้เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมมาได้ค่ะโปร พันสองร้อย บาทเนาะค่ะครีมโปรสองขนาดนี้อันนี้ก็โปรคู่ละเก้าร้อยบาทคู่ละเก้าร้อยบาทสายตาคู่ละเก้าร้อยบาท นะคู่กับตัวนี้ก็ได้ โอ้ยอมขาดทุนหลายแถวะ นะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ